ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ
เอาเสื้อ
อ่ะนี่นะคะอ่ะ นี่กล้องนี้ถ้ามัน
2 เมตร4 2 เมตร 14
ง่วงนอน
เป็นอะไรกล้องเฮาอยู่สั่ง
นี่แหละซุ่มอยู่เนี่ยกล้องเฮา
กล้องเฮายังมีชีวิตอยู่
มี
โอ้ยตายมึงดึงแล้ว
โอ้อันนี้แบตยังเต็มอยู่อันนี้ตายแล้ว
โอ้ยตาย
แม่กล้องตายกันเป็น
อันนี้จักไม้ไปเด้อนี่
กล้องตายกันเป็นแถวเลยเนาะ
ไม่ผมนี่แหล้ว
บ่
เออถือไปนำเด้อไปทางไหนถือไปนำ
นำเอาเด้อ
อย่าให้หายไปเด็ดขาดนะชีวิตอย่าหาไม้
อืม
โอ้ย ขออนุญาตนั่งให้กำลังใจก่อนเด้อ ดูคลิปเราก่อน โอ้ยถ่ายมา 2 ชั่วโมงได้3
โทรศัพท์ก่อน
นาทีมันก็หมดเกมนั้นตัว
สารบ่ สารอยู่มุกดาหารนะ
นี่ร่มนี่ไม่กลางเหรอ
ได้แล้วโอ้ย
ออกแบบมันจะไปเด้
คุยกันนะในพวกนะ
เป็นหลังคาเรียมนี้เด้
ง่วงนอนนั่งอยู่ก็ง่วง
เดี๋ยวเข้าไปเอากันด้วยเพราะนะคะอันนั้น
แต่เขาจังมาประดับไอ้พวก
เอาอะไรเหรอแม่
นั่นเอามันว่า
ไปเอาผ้าเบอร์แบงค์มาแล้ว
ใหญ่มันผ่าน
เราจะคิดแล้วก็มือสาวนี่นะแม่หมดแล้วไม่เห็นหดแสง
เกี่ยว แปะแปะแปะเป็นแก้ว
<laughs>
ของไฟเลย
ของเพื่อ
เอาออกมา
นี่แหละโทรอยู่นี่
โอ
ขอ้
ย
ยังหาหลับก็ได้
หลับบ่ได้สงสัยนอนก้นแล้ว
เราไปกินข้าวเทงแล้วคุณเฟื่อง
จ้ะเขากินแล้วมั้ง
กินแล้วบ่
โอเคเด้อวันที่20นั่นพอดีทาง น้อง
จ้ะ
น้ำมนต์มันจะ มาลำด้วย
จ้ะ
แจ้งทางคุณป้าไปแล้ว
วันที่ 18หรือ20
วันที่28 <coughs> ความจำค่อยเสื่อมนะ
28บ่
10 18แม่
วันอาทิตย์ครับ
ของแซลมอนบ่
ไม่ของไทยบ้านนอกค่ะ
ของพี่น้อง FC คนมาจาก มุกดาหาร
เดี๋ยวเราว่างๆเรากรีดถุงเลยแหละ
ป้าให้เอาไปโรยไหน
โรยตรงไหนโรยแถวๆนี่แหละ
โรยหลุมแล้วเขาขุดหลุม
เอาจริงเหรอ
แล้วจังโรยลงหลุมแล้วบอกงานค่อยแล้วฮะยังไม่ทันได้หมู่มานี่
อ๋อ
นี่พอกันเลย ข้าวพวกเขากันเนาะ
เราปลูกเป็นแถวอ่ะใช่ไหม
เดี๋ยวนะน่าเอาเสื้อให้เรากับคัตเตอร์นะแล้วเฮาน่ะไปขุดพอหลุมเต็มไปฝานั้นก่อนเราเอาเอ็ดฝาน่ะก่อน
ไปทางไหนมันคือบ่รับโทรศัพท์วะ
อืม
แต่รออันนี้นะเชือกก็มาแล้วแต่รอคนนี่นะนี่เดี๋ยวเฮ็ดอันนี้แล้วซะก่อน ไปจัง
ต้นมันเรียกเขา
ฮะ
เนาะห้าน่ะไปเฮ็ดเวทนั่นเด้อเนาะ
ไปห้องไม่มี
เจ้าทำตอนแดดล่ม
เออเดี๋ยวไปบ้านแล้วกินข้าวแล้วก็ลุย
ลมไม่ตกเอาแดดล่มลมไม่ตก
แดดมันไม่ร่มสักทีแล้วเพราะว่าป้าก็มอบหมายให้แล้วก็พากัน
มันร้อน
โย
ขุดก็ไหวอยู่ดอกบ่ายๆนี่ก็เร็วอยู่ดอก
คุณลุง เห็นรถเป็นห่วงน้ำเด้อ
ไปเอาคอสมอสแล้วละไป เอาคอสมอสเราไปปลูกหั่นน่ะลาเพาะอยู่
โอ้มาเร็วได้รถให้เฮาได้เดี๋ยวเนาะคัน
รถไทเฮาบ่
รถไปซื้อห่วง
ฟิตละมา
ซื้อห่วงเหล็ก
บ่ฟิตละเนาะ
เฮ้ย มาเพมาเพ มาเพมา โอ้ยเอาไปแลนในห้องมาไปจอดห้อง ไปจอดห้องจอดห้อง มองรถข่อยโอ้ย
ไปเราบ่
ว่าขึ้นหอดเด้ ให้มันนอกขึ้นหอดอยู่แล้วนั่น
ครับ
โอ้แถวเนาะเจ้าเนาะในการมันถึงทึ่งนี่
แล้วถ้าฟังเลย
นั่นล่ะมันก็แล้วล่ะ ตอกนี้มันตายไปเลย ต่อมา ต่อมาไง อันงอรุดซ้ำบัดนี้ โอ้ยงอลงรุดแล้วรุดแล้วพุ่นพุ่นน่ะมันมาเจ้ามาถูก ดูเลย
ง่วงนอน
ขี่มาไทยบ้านนอกขี่พวกมาขี่มา
โป๊ะ
เฮ็ดงานบ่เก่งจ้าเถื่อไทยบ้านนอกจะเป็นเรื่องเฮ็ดงานบ่เก่งบ่ยังเถื่อ
บอกไอ้ลุง
โอ
บอกเสาใหญ่สุด้มี 15คูณ 15
ยเนาะไอ้ผู้เอ้ยเนาะ
ฮะ
บอกเสาใหญ่สุด15คูณ15บอกเสา เบิกป้าแล้วแต่ว่าเงินทอนอยู่ นั่นแหละเด้ออยู่ในกระเป๋าเจ้าอยู่ในรถเด้อ
นี่บ่ได้ขี่เลย
เห็นย่างแบบพอป่าพอดีเบิกป้าเท่านั้นกระเป๋าเจ้าก็อยู่ในรถนี่แหละ กระเป๋าโทรศัพท์
ครับงานบ่
ครับ
มีคนโทรมาหาบ่
จากแล้วบ่ได้เปิดเบิ่งเนาะ
สวยงามเลยเด้อ
ให้เรามาไป
โอ้ย มา ก็รำคาญหูงงงงงงที่ยังไม่งงแงงไปหรอก
บอกให้เราเอาเครื่องถุงมาไว้
ถ้าเรายังหาแต่เนี้ยไปเลย โอ้ยพาเฮ็ดยังไงหา
ได้ครับ
มาปอกเขามา
อยู่เฮือนไอ้เมฆอ่ะ
ที่เด็ดอัน
ฮะ
มาสี่ต้น
อันไอ้นี่เพิ่นอยู่หันบ่
มาจากแถวละสี่ต้นมา
ลวดอยู่ใส่ไอ้
อยู่ในหูดังข่อยมาเอามาลวดมาพี่
พ่อแม่
มาเอาพี่
ที่ไหน
จาน
ตัดยาวสำไหนหน่อยลายบันไดไอ้ ไอ้เมื่อดีบ่
ตัดได้สามช่วง
สามช่วง
ตัดสามช่วง
โอ้จักสามช่วงนี่ไปแบ่งสามอัน
ตัดเครื่อง
โอ้ยเนาะ มาใส่นี่แหละเป็นย้อนนี่เท่านี้
ตัดเครื่องหนึ่งสองสาม
นับได้เป็นย้อนเลยอันนี้ก็ได้อีพวกก็ได้ นี่ครับ
ว่าถ้าจะเอาไปอย่างนั้น เครื่องนี่ตัดเครื่องอันนี้ตัดเครื่องอันนี้ตัดเครื่องอันนี้มันจะได้รวมมัดพอดี
จะบอกมันยากอะไรก็ มัดไว้ให้
มันต้องนั่นก่อนเนาะเนาะพ่อเนาะพูดถึงวาง
แล้ว
ตัดเครื่อง
มา
จะวางแบบนั้นแล้วมัดบอก
ขอเวลา3 ชั่วโมงนึง
ขอ3 ชั่วโมง
ตายพอดีเลย รถขอบบนแล้วเชื่อละมามา
ดี
บอกเลย เรือแล้วพี่ ทำมันก็นะจะเลี้ยวไหม หันมาเนี้ยจะเป็นดูแล้วเรา เอารถมันมีอิฐบอกเนาะมันต้องอิฐบอกละนี่ละตั้งไปเลยนี่จะล่มลงมา เอา นี่มัดที่ก้อนมันจะล่มลงมาเชื่อเขาดีนะเอา มัดที่สูงเจ้าเนี้ยก็จะมัดต่ำทักหลายกระดักกระดออะไรมัด
<laughs> ลุงเสือ
เอา
เล็กก็ยังไม่เป็นอยู่
ข่อยยังคืออยู่ว่ามันไปทางไหนเนี่ย
โอ้ยเนาะเบิ่งมา
น่าจะ อยู่ให้ดอกอีกแล้ว
ไปมัดน้ำเดียวเนาะ
จับเล็กสั่นทั้งดี
มา
เอามาอีกแล้วก็
ให้ปลาเที่ยวก่อนสักก้อน
นี่ไว้
มาล้างก่อน
มานี่
มัดเล็กยังมาเป็นอยู่
มาตั้งเนาะคือ
นั่งเลยแม่
ตั้งที่เก่าหล่ะก็มัดที่เก่าดู
นั่งก็ง่วงนอน
ล้างมันแล้ววะ
มัน
ตัดเบิดแต่ก็เฮาแล้วบ่พี่น้องเอ้ย
งง
นี่นะคะก็ต้นไม้นะคะ FC
บ้ายาได้ดีก็ได้
ว่าละเตอ
ยาได้ยาได้
ว่าละเตอ มันสิงงคือกันนะมัดนอนมัดได้อยู่ มาตั้งมาตั้งอะงง
เอาไป
เดี๋ยว
จังไหนเอาพอเอา
เบิ่งเทียนให้เบิ่งนี่นี่
มาดิ
นี่นี่นี่
มันโหลดอยู่เลย
เอาคือกระทั่งเก่าเลยเห็นบ่
นี่
เอาเครื่องเทิงเอาเครื่องเทิง
บ่เป็นจักศาสตร์
โอ้ยเนาะมันเป็นจังไดเด้อนี่
ยก
เกี่ยวลงใต้นี่ นี่ดิ
เฮ็ดได้เฮ็ดคือสแตนดาร์ดนะ
นี่เนาะ
พูดถึงดอกดาวกระจายถ้าแบบถ้าปลูกเยอะแบบหวานเป็นดงอุ้ยสวยจริงๆเลยนะ
มันงามไร
เล่นมา
จ้ะ
ปล่อยพวก
มันคือเกาะนี่นะ
มันมีหลายสีอ่ะ
เฮาก็พอดีหิ้วไปก็ว่างว่างไปวัดความลึกของอันนั้นทีไปอันนึงแล้วหูจัก
มันก็ต้อง
จ้ะ
คุณขุมนะตั้งตรงตั้งที่เลยได้แล้วนะเรื่อง
จ้ะ
พักมันเอาจะว่า
เอาทับก้นถุงแล้วเอา
เดี๋ยวสูง
เอาก้นถุงออกก็นั่นนะ
งอพ่อ
ตัดก้นถุงแล้วซื้อคัตเตอร์มาให้มาเลย
ถ้าไม่งั้นน่ะถ้าไม่งั้นเรากรีดแล้วก็ดึงถุงออกแล้วก็วาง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 
เวลาอยู่ถึงจับไว้นี่กันไหน
แต่มันเป็นพืชนั่นไงพืชแบบรากสั้นนะ
ปลาแล้วมีเพื่อเอาออกใน
อยู่เพิ่งเด็กอ่ะ
ปล่อยแยกออกจากกันได้ไหม
ถุงเพื่อเอาเขาแต่อันนั้นนะ
ปอกไปได้ตรงกันไหมพวก
แต่เวลาเราช่วงที่เรา
โอ้ยเนาะนี่บอกมันงามกันเนี่ย
แบบเขาเรียกอะไรเปลี่ยนนะแม่นั้นมันจะยากถ้าเราไม่เอาถุงออกอ่ะ
งงอีหลีอีกละ
เราต้องมานั่งเก็บเศษมันอีก
อืม
ใช่
ดีแล้วล่ะเฮาเอาทกก้นมันนะ มันจะได้ปลูกง่าย
ของแม่น่ะเอาไอ้นั่นเขาเรียกว่าอะไรนะ แพรเซี่ยงไฮ้อ่ะ
หวานเลย
แพรเซี่ยงไฮ้อ่ะหวานเลย
สิ
แพรเซี่ยงไฮ้น่ะหวานที่สวนแม่ ถ้าหวานนะโอ้ยมันจะแข็ง สวย
งาม
ใช่ค่ะมันจะสวยมาก นี่นะคะอ่ะ
แยก
ตาม
ได้
คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ